ค่ะแม่เงาค่ะค่ะมาตามแนวทางกับแม่เงาค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะคุณแม่เนาะเป็นคลิปแรกของงวดนี้ค่ะคุณแม่นี่กำลังฝันเพิ่นว่ามาตามคุณแม่นี่อยู่บ้านเลยเนาะมื้อนี้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาคุณแม่ฝันว่ามีผู้หญิงสองคนเนาะเอาผ้าถุงมาให้สองผืนว่าซั่นท่านผู้ชมสี่สามกับบ่เอาเนาะคุณแม่เนาะเหมือนเส้นผมบังภูเขาค่ะ
จ้า อืม
ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าตีนี่
บ่ได้
ตีบ่ได้เนาะค่ะฝันแม่นแต่ตีบ่ได้ไปตีใส่สี่สองไปตีใส่สี่สองเนาะค่ะสี่สามบ่เอาเพราะว่าผู้หญิงนี่สามคนผ้าถุงนี่สองผืนเนาะ
สี่สอง อืม อ่า
ที่จริงน่ะผ้าถุงกับน้ำซีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าผ้าคนอีสานเขาเอิ้นผ้าสิ้นเนาะค่ะงวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะคุณแม่ฝันแล้วว่าสั่นฝันได้จักมื้อคะคุณแม่
แม่น พันได้สอง
ฝันได้สองคืนแล้วเว้าสู่ฟังในฝันแนวใด
ฝันว่าพี่นางเอาบักพริกมาให้ว่ามันคุหนึ่งซ้ำนี้แล้วก็บักฮุงยาวซ้ำนี้
โอ้
แล้วก็ผักบัวหัวหอมแดงน่ะสองจุก
อืม
เพิ่นก็ไปตลาดเลยบาดนี้เพิ่นเอามาให้
ค่ะฝันสั้นๆซ้ำนี่
<coughs> แม่นสองคนกับแม่นี่ล่ะเที่ยวนี่
อืม
สุดก่อนมันสามกับแม่เอาบ่เป็น
ค่ะ
<coughs>
พี่นางแม่นบ่คะเป็นคนเอามาให้
แม่ยายบูนั่นล่ะ
เป็นผู้หญิงเนาะเป็นผู้หญิงเป็นพี่นางพี่สะใภ้เพิ่นเนาะค่ะภาษาอีสานนี่เพิ่นเอิ้นพี่นางเนาะค่ะแต่ว่าภาษาไทยนี่ก็คือพี่สะใภ้เนาะค่ะ
อืม เฒ่า เออ แม่น
เอามีบักฮุงหน่วยยาวๆแม่นบ่คะเอามาให้จักหน่วย
แม่ หน่วยหนึ่ง
เอามาให้หน่วยหนึ่งเนาะค่ะบักฮุงหน่วยบักยาวเพิ่นว่าเอามาให้หน่วยหนึ่งบาดนี้ก็เอาหยังมาอีก
หอมบัวสองจุก
เอาหอมบัวหอมบัวนี่เป็นหอมหัวแดงเนาะค่ะ
แม่นหอมหัวแดง
หอมหัวแดงที่เพิ่นมัดเป็นจุกเป็นจุกไว้เนาะค่ะที่เขาขายจุกละเท่านั้นบาทเท่านี้บาทแต่ว่าเอามาให้สองจุกเนาะคุณแม่
แม่น เออ แม่น
ค่ะแล้วเอาหยังมาให้อีก
พริกแห้ง
เอาบักพริกแห้งมาให้
ว่ามันคูอันย่างซ้ำนี่แล้วว่ามันเต็มเลย
โอ้ใส่คุมาเนาะค่ะเป็นคุยางเนาะค่ะสีใดคะคุณแม่
อืม เออว่ามันเต็ม ห่วยบ่ฮู้สีเด้อคู
จำสีบ่ได้
<laughs>
ค่ะเป็นคุยางเนาะค่ะเอามาให้จนเต็มคุมันบอกคุณแม่แต่ว่าเป็นบักพริกเพิ่นว่าค่ะ
แม่นพริกแห้ง
ก็คือพี่สะใภ้นี่เอาของสามอย่างนี่มาให้คุณแม่เนาะค่ะมีของสามอย่างมีบักพริกมีบักฮุง
อืม แม่น แม่น
มีหอมหัวแดงเนาะ
แม่น
สามอย่างมาให้คุณแม่คุณแม่ก็ได้รับเอาแม่นบ่คะ
แม่นแล้วป้องไว้ให้แม่เลยล่ะ
เอามาให้อยู่ไสบัดนี้
อยู่เรือนนี่ว่ะ
เอามาให้อยู่เฮือนเลยอ๋อเอามาให้อยู่เฮือนเลยค่ะท่านผู้ชมบาดนี้หลังจากให้แล้วเป็นจังไดต่อ
เพิ่นก็เพิ่นก็ไปขี่รถไปตลาดบัด
โอ้เพิ่นก็ไปเลยอืมค่ะในความฝันนี่ไปเลย
ไปผู้เดียวเพิ่นเออเพิ่นก็ไปเลย เพิ่นเอาของมาให้แม่แล้วเพิ่นก็ไปเลย
ค่ะ ในความฝันเพิ่นหิวมาหรือเพิ่นหาบมา
แต่แม่นหยังเขามากองไว้ในโต๊ะมันหมุนอยู่หั่นแม่ซ้ำหมุน้โต๊ะมันหมุน
โอ บ้านเลขที่ของคุณแม่เท่าไหร่
หนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสามค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่ของแม่เงาเนาะค่ะหนึ่งแปดสามค่ะเพราะว่าคุณแม่ฝันว่าเพิ่นเอาของนี่มากองให้อยู่เฮือนเนาะค่ะของสามอย่างเพิ่นว่าค่ะ
แม่น
ถ้าให้ตีเลขจากความฝันนี่ คุณแม่สิตีให้ตัวไหน
สี่สอง
สี่สอง
กับสี่สองสามแม่น
สี่สองสาม
สามตัวสี่สองสาม
คุณแม่สิตีให้สี่สองสาม
นอกนั้นตีเอาซอยกันเอาเด้อ
อืมนอกนั้นตีซอยกันเอาเพิ่นว่าค่ะ
<laughs> ถ้าผู้ใดตีเป็นก็ได้ล่ะเห็นบ่สุดก่อนน่ะเขาทั้งสามผุนกันตีเป็น
ค่ะ แต่ว่าหันตีเอาบ่ได้เนาะคุณแม่แต่ว่าฝันแม่นคักเนาะค่ะ
เออตีเอาบ่ได้ แต่สี่สองหนึ่งเนาะบ่เอาเจ้าของใส่ติล่ะ
ค่ะ อืม เอาแค่ผู้หญิงสองคน
อืม
บ่นับคุณแม่ใส่พร้อมเนาะที่จริงน่ะผู้หญิงสามคนเนาะค่ะ
เออสุดก่อนน่ะ โอ้ยก็โตเลยแล้วสี่สามเลยติล่ะคันเอาเป็นเนาะหั่น
อืม เสียดายเนาะคุณแม่เนาะ
อือ บ่ได้กลับยากซ้ำนะ
แต่บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชม
อืม
รอบนี้เพิ่นมาให้อีกแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าตีเอาให้ได้เนาะค่ะ รอบนี้คุณแม่ก็ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวถือว่าเป็นฝันที่ดีพร้อมเนาะค่ะ
อืม เอาของมาให้เนาะ
เขาเอาของมาให้ฮอดเฮือนเนาะค่ะ
อืม
สำคัญก็คือบ้านเลขที่เนาะค่ะ เอามากองให้อยู่เฮือนเลยเนาะค่ะ
อืม
บ้านเลขที่คุณแม่หนึ่ง
แปดสาม
แปดสามค่ะท่านผู้ชมหนึ่งแปดสามเนาะค่ะ ตัดกับหมุนเอาค่ะ
อืม
แล้วก็เลขที่คุณแม่เพิ่นตีให้ก็คือสี่สองสามเนาะค่ะสี่นี่ตีมาจาก
สามอย่างนั่นละ
สี่นี่ตีมาจากน้ำของผู้หญิงแม่นบอกคะคุณแม่
แม่นไปยิงกับอันของให้เนาะ
ค่ะ ผู้หญิงเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นผู้หญิงสองคนเนาะ
อืม
ผู้หญิงมีคุณแม่กับพี่สะใภ้
แม่น
สองคนแล้วก็ของนี่สามอย่าง
แม่น
เอามาให้คุณแม่เพิ่นก็เลยตีให้เป็นสี่สองสามเนาะค่ะ
อืม
เป็นแนวทางของแม่เงาค่ะ ในงวดวันที่ สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่เงาสุขูสุคนค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่แล้วจบเท่านั้นติ
มีซ้ำนี่เนาะ
อืม
ค่ะขอบคุณแม่เงาหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ผัดฐานสั้นๆ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่เงาค่ะ ในงวดวันที่ สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ แม่เงานี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ ฝันว่าพี่สะใภ้เพิ่นเนาะค่ะ เอาของมาให้สามอย่างเพิ่นว่า ในสามอย่างนี้ก็สิมีมะละกอสุกเนาะค่ะ หน่วยยาวยาวเพิ่นว่าหน่วยแบบยาวเลยเอามาให้เพิ่นหน่วยหนึ่งเพิ่นว่าแล้วก็มีพริกแห้งเนาะค่ะเอามาให้เพิ่นคุหนึ่งเพิ่นว่าแล้วก็มีหอมหัวแดงเพิ่นว่าเอามาให้เพิ่นสองจุกเพิ่นว่าค่ะ เอามาวางใส่เฮือนไปเลยเพิ่นว่ากลางเฮือนเลยเพิ่นว่าค่ะ หลังจากเอามาให้แม่เงาแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์หนีเพิ่นว่าค่ะ แม่เงานี่ก็เลยให้แนวทางตัวเลขความฝันมากก็คือหนึ่งแปดสามเนาะค่ะ เป็นบ้านเลขที่ของแม่เงาเองค่ะ แล้วก็หกสิบอย่างหกสิบเอ็ดปีนี่เป็นอายุของแม่เงาค่ะ แล้วก็สี่สองสามเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะสี่นี่ตีมาจากน้ำของผู้หญิงเพิ่นว่าค่ะสองนี่ผู้หญิงสองคนมีพี่สะใภ้กับแม่เงาเนาะค่ะ ผู้หญิงสองคนตีเป็นสองเพิ่นว่า ส่วนสามนี่ของที่เอามาให้มีสามอย่างสามชนิดเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาเนาะค่ะ เป็นสี่สองสามเลขตีจากฝันค่ะ แล้วก็สี่สองเนาะค่ะ เลขตีจากฝันคือกันเนาะค่ะ เพิ่นว่ามักเพิ่นว่าผู้หญิงน้ำสี่ผู้หญิงสองคนเพิ่นว่าค่ะตีเป็นสี่สองเนาะค่ะที่วงกลมให้หมายถึงวันเน้นเนาะค่ะท่านผู้ชมมักแห้งค่ะ เป็นแนวทางของแม่เงาในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่เงาสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ